สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับช่องหมอยา Packjee นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่บนดอยอินทนนท์ซึ่งเราก็จะไปพักกันที่อะไรนะครับพี่
แซงซัววิว
แซงซัววิวนะครับ จะเป็นที่พักที่เราจองในครั้งนี้เป็นคืนแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตามมาเลยครับทุกคน ครับก็จะเป็นทางเข้าที่พักนะครับ ซึ่งที่พักแซงชัววิวนี่ก็จะอยู่ใกล้กับ ศูนย์อาหารเกษตร ศูนย์อะไรนะ
ร้านอาหารโครงการหลวง
ร้านอาหารโครงการหลวงนะครับถ้าผมจำว่าเป็นเกษตรทุกทีเลยร้านอาหารโครงการหลวงนี่เขาจะปลูกเป็นดอกไม้นะครับ น่าจะเป็นดอก
ดอกนั้นแหละ
เบญจมาศอะไรเงี้ยที่ประดับ
ดอกขาวๆอ่ะ
สีขาวๆครับเนี่ยเริ่มปลูกกันเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ทางเข้าที่พักเนาะเสียดายอ่ะเรามาดอกมันยังไม่บาน
เฮ้ยเธอเลยไปแล้วอ่ะ
ไปเลี้ยวได้ไหมนี่เราขับเลยมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเลี้ยวก่อนให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะฮะ รอบๆที่พักนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปทางนี้นะครับ จะเป็นซอยเล็กๆเนี่ยมีลำธารด้วยแต่ว่าอย่าขับรถตกลำธารนะครับเพื่อนๆขับตรงไปแซงซัว แซงชัวไม่ใช่แซงซัวแซงชัววิวนะครับ นี่เลย โอ้ยจะมีลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็นี่เป็นเต็นท์กระโจมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวไปเช็คอินก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมาถ่ายวิวรอบๆที่พักให้เพื่อนๆดูนะครับถึงแล้วเพื่อนๆแซงชัววิวนะฮะ บรรยากาศรอบๆที่พักครับทุกคนนี่เลย เดี๋ยวผมขอตัวไปเช็คอินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา ถ่ายวิวรอบๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับทุกคน ตามมาเลยครับ เพื่อนๆเห็นน้ำตกไหมครับ ตรงโน้นนะฮะเนี่ยฮะน้ำตกนะครับ เนี่ยอยู่ ใกล้ที่พักเราสามารถมองเห็นเลยนะครับ นี่จะเป็น เต็นท์โดมที่เรา จองไว้นะครับ เข้ามาดูเลยนะครับเนี่ยจะเป็นเต็นท์แรกเลยของที่นี่เนาะ ซึ่งก็จะเป็นห้องน้ำในตัวห้องน้ำแยกนะครับ เป็นห้องน้ำแล้วก็มีอ่างล้างหน้าให้นะครับ นี่ แล้วก็เต็นท์เห็นไหมครับ
เต็นท์ใหม่มากครับ
เต็นท์ใหม่มากแล้วก็สะอาดมากเลยนะครับ นี่เลยมีโต๊ะสำหรับกินหมูกระทะนะฮะเดี๋ยวพอเราสั่งหมูกระทะแล้ว1ชุดเป็นเซตเล็กราคาอยู่ที่400
นี่คือวิว
บาทนะครับ นี่จะเป็นวิว ด้านนอกของที่พักเนี่ย จะเป็นเขาจะเริ่มปลูกสตรอเบอรี่นะครับ เนี่ยเริ่มเห็นเป็นดอกสีขาวๆแล้วเนาะ เนี่ยพี่เขากำลังแบบ รดน้ำอยู่นะฮะ
คืนละเท่าไหร่นะครับพี่
ราคาให้เพื่อนๆทายคืนเท่าไหร่ครับเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนข้างใน นี่ มีเตียงนะครับ king size 1เตียงเนาะ แล้วก็อีกเตียงหนึ่งจะเป็นเตียงเสริมเนี่ยผ้าห่มมีหมอนให้นะครับมีโต๊ะ สำหรับอ่านหนังสือนะครับแล้วก็โคมไฟ
แล้วก็ แล้วมีอะไรซ่อนอยู่หลังตรงนี้ครับ
มีพัดลมมีน้ำให้3ขวดนะฮะแล้วมีอะไรนะที่ซ่อนอยู่ก็คือเกรด
ไม่ใช่
ที่ไม่ใช่ละ <laughs> อะไรนะที่ซ่อนอยู่ก็คือนี่แน่ แต่แดมนั่นก็คือห้องน้ำแยก ไม่ใช่ห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำแยกย้ำนะฮะ นี่เลย เดี๋ยวให้ดูภายในห้องน้ำเนาะไอ้ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับอาจจะแบบอันตรายนิดนึงเนาะ <laughs> นี่ภายในห้องน้ำเพื่อนๆ โอ้ ห้องน้ำมีอ่างล้างหน้ามีกระจกให้นะครับ ส้วมนะครับชักโครกเนี่ย <laughs> ก็จะเป็น แบบชักโครกนะไม่ใช่ส้วมซึมนะฮะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ สบู่พร้อม แชมพูอะไรมีหมดเลยนะครับทุกคน ถือว่าดีมากนะฮะแต่ว่าของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นที่เป็นแบบแก๊สนะฮะเนี่ยใช้แก๊สหุงต้มเนาะ ครับ ราคาให้เพื่อนๆทายราคาเท่าไหร่ครับ
บอกไปแล้วครับเมื่อกี้
เมื่อกี้บอกไปแล้วยังไม่ได้บอกที
บอกไปแล้ว เอาเหรอ
ราคาอยู่ที่ 1,000 บาท ปัส โอ้ my god ถูกมาก แนะนำเลยนะครับที่ อะไรนะแซงชัววิวนะครับแซงชัววิว
แซงโชวิว ครับ
แบบเป็นเต็นท์นะฮะเต็นท์โดมที่มีห้องน้ำในตัวนะครับ โอเค 1,000 บาทเท่านั้นเองสามารถพักได้หลายท่านมากเลยนะครับใครที่มากับครอบครัวก็สามารถพักได้เลยนะครับเนี่ยพัดลมไม่จำเป็นแอร์ไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าตอนนี้หนาวมากแล้วก็ นี่หน้าต่างภายในเต็นท์ก็มีนะครับให้เราแบบได้ชมวิว2บานนะฮะ1 2ซึ่งบานนี้ก็คือเดี๋ยวจะโชว์ให้เพื่อนๆดู เปิดเลยครับ วิวหลักล้านนะฮะ เดี๋ยวเอาพี่ถือหน่อย <laughs> ที่จากหน้าต่างนะครับเดี๋ยวให้ดูนะช้าๆ โอ้ลมเย็นสบายมาก ว้าว เนี่ยเห็นแล้วสตรอเบอรี่ด้วย ไม่รู้ว่ามันจะมีแบบเป็นผลสุก แล้วไหมพี่นะ แต่เริ่มมีดอกสีขาวแล้วเนาะคิดว่าน่าจะมีบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปถาม ทางที่พักดูว่าสามารถที่จะลงไปเก็บได้ไหมอะไรเงี้ย งั้นเดี๋ยวผมขออาบน้ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดแล้วก็อาจจะไปถ่ายรูป บริเวณรอบๆที่พักเนาะแล้วเที่ยวบริเวณนี้แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูนะครับทุกคน สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ได้อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมบรรยากาศรอบๆที่พักกันนะฮะ ไปเลยตามมาเลยครับเพื่อนๆตอนนี้อากาศก็หนาวนะครับประมาณ 17 ใช่ไหมครับที่เราดูใน สภาพอากาศ
กุญแจรถอยู่ในห้อง
เหรอ เดี๋ยวนะฮะตรงนี้เองนี่ อุณหภูมิพี่ดูอุณหภูมิหน่อยได้ไหมนี่ เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเลยอุณหภูมิ ดูในนี้ได้ไหม
31ไม่ใช่
นี่มีดอกไม้ด้วย เห็นไหม โอเคไหม ดอกไม้อะไรไม่รู้ดอกสีเหลืองนะฮะ นี่ไม่รู้มีงูหรือเปล่า
ภูทับเบิก16
ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
16ครับอ้าวแบตหมดแล้วครับ
นี่ เอาหมด <laughs> 16นะครับเมื่อกี้ดูแล้ว นี่ แซงชัวร์วิว นะฮะ นี่เลยมาถ่ายรูปกับตรงนี้ได้นะครับ น้องๆกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่นะครับ สบาย อันนี้มีอะไรครับ อันนี้เป็นอะไรฮะ เหรอ เดี๋ยวให้ดู มีปลาไหมพี่ มีความสุขนะครับเพื่อนๆนี่สะพานเดี๋ยวพาขึ้นบนสะพานดีกว่า เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เล่นฟุตบอลกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นฟุตบอลกับเด็กๆนะ นี่ ฝั่งโน้นก็จะเป็นน้ำตกนะครับเห็นไหมฮะเนี่ย ที่นิ้วเนี่ย เนี่ย สวยมาก เนี่ยพี่ๆเขาเริ่มกินหมูกระทะกันแล้วนะครับ จริงๆเราก็เริ่มหิวแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอเวลาอีกนิดนึงนะฮะดูดอกไม้ก่อนนะครับ เฮ้ยดอกอะไรเนี่ย สวยนะฮะชื่อ ดอกดาวกระจายไหมครับเพื่อนๆ สวยมากนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ย ไปดูสวนดอกไม้กัน ดูได้ไหมพี่ตรงนี้ นะครับ จะเดินไปดูกันนะฮะ
ฉันมีความฝันที่ยังต้อง
นี่ดอกอะไรฮะ
มะลิครับ
ดอกโม่เอ้ยดอกแก้วนี่ไงเห็นไหมมีผลอยู่
แก้วกระบุรี
นี่
ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง
เพื่อนเราก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ <laughs> สวยมากเห็นไหมฮะ เยอะเลยนะครับ เนี่ยมีหลายซุ้มเลยที่พี่ เขาจะปลูกไปนะครับ
ฉันมีชีวิตคนเดียวลำพัง ฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาว ฉันมีความฝันที่ยังต้องทำ ฉันมีหนทาง ที่ยังต้องเดิน ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำธาร และกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิตเหมือนกลอนเปล่า ที่ไร้
นี่ไหนครับมีอะไรบ้างครับผัก
มีผักกาดครับ นนจะเป็นผักชีนะครับ
ในผักชีอยู่ไหนครับ
อันโน้นครับผักชีครับ
โอ้เอาไปโรยหน้าได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ไหนดูผักชีโรยหน้าหน่อยครับทำหน้า <laughs> อย่าไปเหยียบเนาะ
น่าจะเป็นดอกอันนี้เหมือนกันแต่เป็นสีม่วง
โอ้ดอกอะไรวะ
ดอกแบบเดียวกับเมื่อกี้ครับแต่เป็นสีม่วง
ไอ้นี่ไงดอกผีเสื้อไหม
ไม่ใช่ก็ดอกที่จะไปถ่ายพรุ่งนี้ไง
หรอสวยจังดอกมาการ์เร็ตใช่ไหมเป็นดอกไม้นี่ดอกอะไรครับ อันนี้ก็สวยนะครับ
ดอกแก้วกระบุนี
ไม่ใช่เนี่ยมันจะมีอยู่ไหม จะไปแกวก ดอกอะไรดาวกระจาย
อันนี้มันยังไม่ออกครับ
ยังไม่ออกดอกนะครับ
แต่ แปลงก็สวยอยู่ครับ แต่เข้าไปเดินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะดาวครับ
เมื่อกี้สตรอเบอรี่เขาบอกว่ายังไงนะครับคือสามารถที่จะเก็บกินได้ใช่ไหมที่อยู่ข้างๆที่พักเนี่ย
ใช่ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมูกระทะนะครับ
กินหมูกระทะนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะกันเนาะ เพื่อนๆถึงเวลาที่จะกินหมูกระทะกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า หมูกระทะของที่พักจะเป็นยังไงนะฮะเนี่ยตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันแล้วนะฮะเห็นไหมครับ คนเริ่มเยอะขึ้นเนี่ยเขาเริ่มถ่ายรูปกัน นี่ฮะ <laughs> เริ่มคลึกครื้นนะครับโอเค มากินหมูกระทะดีกว่ามาเร็ว รู้สึกตื่นเต้นไหมฮะ ในหมูกระทะอยู่ไหนฮะ
นี่ครับ
ไหน <laughs> มีผัก นี่หมูเห็นไหมครับเส้นหมูนี่อะไรเนี่ย วุ้นเส้นแล้วก็กระทะไหนเตาอยู่ไหนเอ่ย
เรายังไม่มาครับ
เสกเตาแล้วเสกเตาหนึ่งสองสาม <laughs> เฮ้ยฟินมาก
เดี๋ยวเสกอันนี้มาก่อนครับ
ฟินจริงๆนี่ไร่สตรอเบอรี่นะฮะ เริ่มมีแสงไฟ เพื่อนๆตอนนี้หมูกระทะของเราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการ เป็นอาหารค่ำในวันนี้นะ <laughs> ถือได้ว่าเป็นมื้อหนักมากนะครับนี่เลยเห็นไหมครับฟินมาก เป็นไงบ้างครับ ไม่พูดเลยนะครับตากล้องเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมใช่ไหมฮะฟินมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ราคา400 บาทนะครับมีเซตนี้เลยนะครับ เนี่ยเป็นหมู นะฮะหมูแล้วก็มีผักให้นะครับผักก็เยอะมากเนี่ยฮะเซตผัก มีวุ้นเส้นด้วยนะครับแล้วก็เรามี อะไรนะ ไส้อั่ว
ไส้อั่วครับ
ไส้อั่ว ไส้อั่วนะครับที่เราได้ซื้อมานะครับก็จะมาย่างกับหมูกระทะด้วยนะฮะก็ต้องขอตัวเพื่อนๆเนี่ยกินหมูกระทะก่อนนะครับ
เดินวันละนิดไม่หันหลังมอง จังหวะทำนองร้อยตามฉันไป ไม่มีบังคับ
เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้40
เน้น
บาท
อันนี้อะไรครับ
อันนี้แตงกวายุโรปอันนี้มีให้ชิม
อ๋อเป็นแตงกวา
แตง ออร์แกนิกครับ
สูตรเอาเลย
เอาลองชิมดู
ขอบคุณครับ
ครับกรอบกรอบมาก
ครับ ลุงเข้ามาขายมันเผานะครับนี่
40 บาทใช่ไหมครับ อ่ะมีแล้วเหรอ
อ๋อเป็นแบงค์20
อ๋อนี่ไงก็พอดี
โอ้ยนึกเอาไปถุงนึงแล้ว
เป็นทั้งหมด
40
40 บาทมีนั้นด้วย
40 บาทนะครับ นี่ครับ
อันนี้ผม ขอชิม
ค
<laughs> ขอบคุณครับ
รับ
ขายจะหมดแล้วนะครับขายดีนะเนี่ย
ใกล้จะหมดแล้ว
<laughs> มี
นี่อร่อย
มันเผาเพิ่มมานะ
อันนี้อร่อยกินเฉยๆก็ยังได้เลย
อันนี้เป็นมะเขือสีดานะครับ แล้วก็อันนี้แตงกวาอะไรนะเมื่อกี้คุณลุงบอกมา
แตงกวาญี่ปุ่นคุณลุงบอก
อันนี้คุณลุงให้ลองชิมนะครับแล้วก็มันเผา
อร่อยไหมอ่ะ
มันเป็นมันต้มนะข้าวต้ม ญี่ปุ่นนะครับนี่
หวานมากแตงกวาญี่ปุ่น
เดี๋ยวเราจะเอาเผาดีกว่าเนาะให้มันหอมๆนะ เอาเผาให้มันหอมๆนะ โอเคครับเดี๋ยวกินหมูกระทะกันต่อนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่15ได้ไหม15องศานะครับต้องไปเอาเสื้อกันหนาวมาใส่นะฮะ เมื่อกี้มีคุณลุงเขามาขายมันต้มนะครับ เราก็เลยเอามาเผากันนิดนึงนะฮะนี่เห็นไหมฮะ ว้ายเดี๋ยวจะกินเป็นมันเผานะครับ ฟินไหมครับ <laughs> ตอนนี้หนาวมากจริงๆนะครับเพื่อนๆ
กินครับ
ขอกินมันเผาก่อนนะครับ
ฉันแบกกระเป๋ายามเดินตามทาง ที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟ มีแต่
กินสตรอเบอรี่กันครับทุกคนนี่เลยหลังจากกินหมูกระทะเสร็จนะฮะเมื่อกี้ นี่ สดๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปเก็บที่สวนเดี๋ยวต้องไปถามเขาว่าเขาซื้อที่ไหนปลูกอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนนี้เหมือน บางที่เขาเพิ่งปลูก ลูกมันยังเป็นไม่เยอะฮะ เราต้องไปถามว่าสวนที่เขาเอามาเนี่ยมาจากตรงไหนนะครับ สดมากเพื่อนๆอร่อยมาก อร่อยมากครับ มันสดมันเปรี้ยวๆแล้วก็มีพริกบ๊วยของสตรอเบอรี่อ่ะ สุดยอด อยากให้มาลองกัน นี่จริง สดมากเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับติดตามด้วยนะครับช่องหมอยา Packjee นะครับหมอยา Packjee กด subscribe ด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบาย
ตามฉันไป ไม่มีบังคับเน้นทางเดินใคร ก้าวตามหัวใจ สั่งฉันให้เดิน มีดินมีน้ำป่าเป็นตำรา มีเธอและฉันพึ่งพากันไป เธอคือรอยเท้าที่ตามมานานและกลิ่นของวันนั้น ฉันยังจดจำ ใช้ชีวิตใช้ชีวิต